มามามา
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ take 3 <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาลงกิจ Sea Dragon นะคะ hardcore กิจที่ 3 ค่ะ โอเค วันนี้เราลงวันที่ 28 เนาะ โอเค
อย่างรีบเลย
รีบมาก
โอเค โอเค แนะนำตัวเลย แนะนำตัวเลย
โอเคแค่คูปองเดทอยครับ
คันเน่อเดฟครับ
เอสการเดียนครับเฮ้ยการเดเตอร์ครับ
แรง
แย่งกันแล้วเอา
คุณหนึ่งก่อนเลย
แลนิตี้การเดียนครับ
เทสทาราซา Dark Summoner ค่ะ
ยูสิบตัวเอเลต้า
คริสติน่าเซนครับ
คริสหอวังวินวอลเกอร์ค่ะ
โอเค take เนี้ยแหละ เราต้องผ่าน
ไปรอบนี้ล่ะ
รอบนี้แหละ
ผ่านแล้ว
เหนื่อยแล้วนะ
ยมแล้วค่ะ
ยมแล้ว
รีบเหลือกัน
ใครยิงปืนยิงออกไปข้างๆเลยนะ
ฉันยิง
เอเนจีกันหน่อย อย่าแผ่ว
อย่าแผ่วค่ะ
นี่พยายามสุดแล้วนะ
โอเค รอบนี้ไม่เจอหลุม
สีแดง
นี่กดขาว
ใครเขียวนะ
เดี๋ยวเขียวให้
กาดิกาดิ
โอเคกาดิเขียวเหรอ โอเค ไปเลยไปเลย
กดไว้นิดนึงนะ ถ้าพร้อมกดแล้วอ่ะ
กดก็ไป
เออ
ไปรอกดเลยกดเวฟ3
รอบเมื่อกี้อีกช็อตหนึ่งอะที่ตอนก่อนเข้าปืนอะที่โดนตากัน คือมันยังไงนะ
อ๋ออันนั้นลืมดูกันไม่ทันเพราะว่ามันสไปแล้วมันตายเราต้องรีบมารวมตัวกันต้องรีบเงย อันนั้นเกือบมากดีนะมีแบบไฮเลนเดอร์ช่วย
โอ
สบายแล้วมั้นชาด้วยอ่ะ
อันนั้นหงุดหงิดมากเลยอ่ะ
เออสไปแล้วก็ตามรวมไม่ทัน
ก่อนจับปืน
ฉันนึกว่ามันสไปแล้วมันจะได้เลย
ไม่มัน
ไม่ไม่ไม่
กิน มันเดาอารมณ์ไม่ถูก อีซีดากอนเป็นกระเทยเขาเมา
ถ้ายังไม่ได้ก็คือ ห้าม ห้ามไว้ใจ
ห้ามเข้าเด็ดขาด จริงๆแล้วนะ อ่าขอ damage เฝ้าสีฟ้าหน่อยนะเมื่อกี้โดนชนกดไป
ข่าวก่อน
โอเคข่าว
ขาว
ขาวเขียว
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 น่าจะ
ฟ้าใครกดนะ
ฟ้าเราฟ้าอีเลต้าครับ
แดงใครกด
การเดียน
โอเค
ฟ้าเขียวฟ้านะ สบายนะขาวเขียวขาวเขียวฟ้าแดงปะใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ขาวเขียวฟ้าแดง
ข่าวกด
เขียวกด
ฟ้ากด
แดงกดแล้ว
โอเค
เคยเลิศเลิศ
โอเคซูมแมปแล้วก็กดยาเลยนะ
เออส้มเนี่ย กดยาค่ะ
กดยาค่ะ ห้า
แล้ว
เลือดหน่อย
กาวิตี้
เคยไปลงตี้นอกเขาบอกว่าช็อตนี้อยากกาบิตี้กันไหมเพราะอะไรมันโพกยาก
ไม่นะมันทำให้ปูง่ายขึ้น
ซับฟิตมันจะใช้เปล่า
แล้ว
มันจะเสียซับฟิตชุดแรกเปล่า
โอเคเม็ดน้ำขึ้นแล้วค่ะ
มีโอกาส
อยู่ข้างหน้ามันนะ
ตาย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 
แค่
สวยสวย
มาเหมือนเดิมเนาะแต่เมื่อกี้มันเกือบไม่ทันว่าเสียวมากเลยอะ
หรือว่าเราปล่อยเราใช้อันติเมดน้ำตรงนี้แล้วก็ ไปน้ำแข็งข้างหน้า
อืม
สเปียร์ตรงนี้ดีกว่า
อืม เดี๋ยวฉันใช้เมดน้ำตรงนี้แล้วกัน แต่70 วิเลยไม่รู้ทันเปล่า
งั้นเอาสเปียร์ตรงนี้ดีกว่าน้ำแข็งไปใช้ข้างหน้า
สเปียร์ตรงนี้ อันติน้ำแข็งไปใช้ข้างหน้า
ขาแข็ง15 วิ
เอ เจาะ
มันยังมีพื้นม่วงอยู่ไหมครับ
โอ้ MR ไม่มีนะระวังนะ
ไม่มีอันติไม่มีฉันไปไอสเปียร์แล้ว
หลังกระจกหลังกระจก
เอาเสาไว้
โอเคหลังกระจกหลังกระจกอยู่หลังกระจกไว้ โอเค
MR มีนะ
มีอันติ มีอันติ
มารีบเข้าเลยคาเลนเดอร์อยู่รีบเข้า
คุณ
ไฮแลนด์30วิ
โมโม่ดูหัวตัวเหล็กไว้ หาตัวเหล็กไว้
ตัวเหล็กใช่ไหม
ใช่เอาเหล็กขึ้นใกล้ใกล้เสร็จแล้วหมุนเลย
โอเค
โอเค
แยกนะแยกระวังนะ
เหล็กอยู่ไหนว่า
เฮ้ยมาขึ้นช้าจัง
โอเคคืออันติเลยอันติเลย
MR ลงแล้ว
อันติแล้วค่ะ เอาเลย
เหล็กจุด
สวยมาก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 
สวยสวยสวยเลิศเลิศเลิศตายหมดแล้ว
แตก
นี่แหละช็อตในฝัน
คอมโบในฝันบอก
ไวมากปะ
ขาแข็งยังเหลืออยู่นะ
มามอนนะ
มันคนบีแวร์นะ
จะมาดับฝันตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนเก็บกราวิตี้ไว้นะ
ทุกคน รอนะรอพาราโบก่อนนะ ติดไหมเนาะติด
แล้ว
วิ่งไปวิ่งวิ่ง วิ่ง
โอเครอบนี้เข้าไว
ไปเลย
รอให้แล้ว
โอเคไปแล้วค่ะ ผิดนะผิดนะโอเค
โอเค
ลงล็อกเตรียม
โอเคระวังนะเตรียมกาลตีไว้นะ
ขึ้น
ลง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 
ใหญ่
เล็ก
เล็ก
ลากนะลากนะ
โอ้ยโดนลากโดนลาก
ฉันช่วยพาราอยู่
วางนะ
พาราหน่อยช่วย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 พาราหน่อย
กาวิตี้แล้ว
ใหญ่ใหญ่ คุณหนึ่งหลุดยังคะ
อยู่แล้วครับ ได้แล้ว
ฮิวฟูดาวนะ
ระวังนะอย่าไปอยู่หน้ามันนะ
โอเคจะลงแล้วนะ
ผมรอดแล้ว
ใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่ลบ
ลงแล้วลงแล้วระวังระวังเต็มตัวเต็มตัวระวังลากนะ
ระวังนะ
ฉันไม่มีกาวิตี้นะฉันไม่มีกาวิตี้นะบอกก่อน
ไม่มีเหมือนกันใช้
โอเคขึ้นค่ะขึ้น
ขึ้นเร็วขึ้นขึ้นขึ้น
เอาตายเลยเอางี้ตายเลยเอางี้ตายเลยตายแล้ว มีอันตินะคะโดนแปลอันตินะ
ลงได้
ตัวมุด
โอเคมุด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 
อุ้ยเกือบแล้ว
เกือบเหมือนกัน
ไม่มีไฮแลนเดอร์นะหายไปแล้ว
หายของมือ60วิ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเข้ามุมนะอันตินะครับ
การไฮแลนเดอร์เหลือกี่วิ
200
โอเค เดี๋ยวเก็บไปใช้ที่มังกรแล้วกัน
เก็บใช้ก่อนเข้ามาก่อน
โอเคขึ้นแล้วนะระวังนะ
กระโดด
รอเข้าก่อนนะเดี๋ยวอันตินะ
อย่าอยู่ข้างหน้ามันนะ ใหญ่ ไม่ใหญ่
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว
ลงหลอดนะระวัง
ระวังนะระวังนะน่ากลัวมากเหมือนจะลากเหมือนจะลากนะ
กระโดดนะ จะโดดนะ
ระวังนะระวังนะ
โดดนะโดดนะ
โดดโดดโดดระวัง ระวังนะครับ ต้องขึ้นไหมนะต้องขึ้นต้องขึ้นคิดสิ
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมไว้เตรียมไว้
ทุบใหญ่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 
โอ้โหแรงมาก
ลาก
ขึ้น
ขึ้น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 
มีฮิวไหม
มีผม หิวแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
โอเคลง
อ่ะเจาะ อย่าให้ตาย
ใหญ่ครับ
ใหญ่
แรงนะระวังหลอดแล้ว
เฮ้ย
โอเคได้อยู่ได้อยู่ไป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  ไปต่อไปต่อพวกเรา
เฮ้ยผมเด้ง
นะ
เฮ้ยผม
ฮะใครเด้ง
เฮ้ยผมอยู่ตรงไหนเนี่ย
กดกลับจุดเริ่มต้นค่ะ
กดกลับจุดมา
โอเคมาแล้ว
โอเคโอเค
ไปไหนวะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เหงาเลย
ได้อยู่
เหงาเลย
มีแอบ คนที่ตายไปได้ยิงป้อมไหมคะ
ไม่ได้ยิงครับ
ไม่ได้ยิงค่ะ โอเคหลบก่อนนะ
มี MR ไหมนะ
มี
โอเค
หลบขวาหลบขวา
หลบ
น้ำแข็งว่าโดนเต็มเลย มีล้างไหมครับ โอเคหมดเฟสหมดเฟสปะ
ปิดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว กลัวกลัวเข้ามุม
ใช่เปล่า
ไปแล้วเวลามันไม่ถึง
หายหาย
โอเคหายเข้าหายแล้วเข้าโอเค
สลาม
เบอร์ยิงป้อมสี่
เดี๋ยวพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เหมือนจะตานะตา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 
ตา
อย่าเพิ่งไปนะ
เดี๋ยวพึ่งนะลอกนะพอมันจะโฉบนะ โอเคบินเข้าแล้วค่ะไปไปเลยไปเลย
ประจำที่
สไปค่ะสไปไป ตาค่ะตาตา ตา
เก็บไปก่อน
การฝาก
ได้
สไปค่ะสไป
เก็บไปก่อนนะ
เดี๋ยวเสียงน้ำแข็งค่ะเสียงน้ำแข็ง
กินข้าวแล้ว
ตานะตา
ตา
มีกับข้าวมันก็หา
สไปค่ะสไป
ต่อ
แล้วก็เอาไม่
ข้าว แต่พรุ่งนี้อาบน้ำให้มัน
กูเก่งก็มึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำให้มัน
อยาก
สไปสไป
ไป
ไปตามไปไหนลูก มา เดี๋ยวนี้นะ มารับนะ นี่นะเดี๋ยวมาใหม่นะ
ตาปลอม
ตาปลอมสไปสไป
ไป
สไป
สตาร์ทที่เป็นแท็ก 3,000G
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งค่ะ
มีมอนข้างหลังนะข้างหลังป้อมนะครับ
ตานะ
ตาค่ะตาตาตาสไปค่ะ
ไป
ตาค่ะ
ตาตา
สไปค่ะ เศษน้ำแข็งค่ะ ตาค่ะ
ตาครับตา
มีมอนข้างหลังนะ
สไปนะ
สไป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 ต่อค่ะสไปต่อนะ ตาค่ะ
ตาตา
ตาตาหูเยอะมาก แล้วก็สไปค่ะใช่ไหมสไปสไป
ไป
โอเคตา ตาตาตา สไปค่ะ
กี่หลอดละ
16.4ตาค่ะตาตาตาสไปค่ะ
โอ้โหเต็ม
แล้วก็น้ำแข็งเรียกเศษน้ำแข็งค่ะเศษน้ำแข็ง ตา
ตา
ตา มีฮิวไหมนะจะ
ปลาลาฮิวมือให้คิดหอวางข้างๆนะครับ
สไปค่ะระวังนะระวังพุ่งมานะ
ไปสไปร์จะพุ่ง
ไปหลังไปหลังสไปหลัง โอเคฉันออกแล้วนะ ดูให้หน่อยดูมังกรให้หน่อยนะไม่หันหลังอยู่
ตาตา
ตาตาตา
สไป
ไป
สไปสไป
เจท็อประวังโดนไหม
ต้องรีบจับปืนอ่ะ
เออเกือบ
มีฮิวไหมอ่ะฮิวมือสักที
พารามีฮิวมือไหมคะ
เดี๋ยวฉันไปหา
พาราฮิว
ฉันไปหาเจเอิร์ธ
ไปแล้ว
บอกนะ
ตาค่ะตาตาตา
อยู่ด้วยกัน
สไปค่ะสไปพี่ปัดไปไหนไปนี้ใช่ไหม
วิ่งวิ่งเจ๊
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอเค
เบอร์ป้อมสี่ออกนะครับเบอร์ป้อมสี่ออก
ระวังนะระวังนะ
เจ๊ท็อปมาอยู่ตรงเสา
รวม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 นี่มานี่มานี่มานี่แกง หมดยังหมดยังนะโอเคหมดแล้วค่ะมามามาออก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  โอเคเราโพวก่อนนะคะอย่าเพิ่งตีนะ โอเคติดค่ะติด
มีบัฟก่อน
โอเคเปลี่ยนน้ำขึ้นค่ะ
ลงครับ
โอเคมังกรล่วง โอเคนะคะไม่หลุดค่ะไม่หลุดไม่หลุด
เปล่าครับ
มีไหมครับ
นี่ครับ
มังกรล้มนะ ล้มอีกแล้ว แข็ง
แข็ง
จะบินนะไม่บิน โอเคบินค่ะบินค่ะไดฟ์อันนี้ไดฟ์นะคะไดฟ์
ได้
โอ้รอโฮก่อนนะอย่าเพิ่งตีนะรอโฮก่อน รอโฮก่อนนะคะอย่าเพิ่งตีนะ โอเคติดราคาต่อเลยโอเคมังกรล้มค่ะ โอเคล้มต่อ เดี๋ยวบินรอบหน้าเดี๋ยวอันติแล้วอันติแล้วขึ้นแล้วนะคะไอ้นับขึ้นแล้ว
มาครับ
โอเคมีแจกแล้วนะคะมีแจกแล้วนะอย่าลืมลายเดินนะ rotate ไม่หลุดค่ะไม่หลุดยาวๆเลย
เป่าลด damage ไปแล้วครับเป่าลด damage
โอเค อย่าลืมลายวิ่งเดิมนะถ้ามีแจก
ล้ม
มันจะเป่าใหม่ไหมมันจะเป่าใหม่ไหมอ่ะ
ขึ้นมาเป่าขึ้นมาเป่า โฮมีอยู่
เนี่ย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ลงสี่เลยลงสี่เลย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคมีไหมคะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีทุกคนโฟกัสพาราค่ะกราวิตี้เต็มตัว ติดไหม ติดโอเค
ติดน้ำแข็งติดน้ำแข็ง
ช่วยเขาหน่อย
โอเคหลุดแล้วค่ะหลุดแล้วหลุดแล้วห่างหลุดหลุดแล้วโอเวอร์หลุดแล้วเอาติดแล้ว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  เอาลงสีให้ได้ค่ะลงสีให้ได้
ลงสี่เลยลงสี่เลย
โอเคล้มค่ะล้ม
ล้มยัดยัดยัด
บิน
ยัง
ยัง
โอเคอีกนิดนึงทุกคนอีกนิดนึงอีกนิดนึงทุกคน
นี่เรื่องจะสี่แล้ว
น้ำแข็ง
ทุกคนอีกนิดนึงทุกคน โอเคล้มเอาเลยดอย
ล้มยัดยัดยัดไอ้สี่
จะสี่แล้วสี่แล้วสี่
สี่แล้วสี่แล้ว
แรงจัง
เดี๋ยวเอาเว้นมาตาจริงค่ะตาจริง
บินบิน
ตาจริงตาจริงรอกูด้วยรอกูด้วย
ตาจริงนะคะ อย่านิ่ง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 
ปล่อยเมาเลยนะทุกคนปล่อยเมา
ห้ามหายใจ
อย่ากรีดอย่าตกใจนะ
เขาแมวท้องไว้
3 4 5เป่าหน้า
โอเค
รอได้
มียัดนะ
แล้วก็ไปถึงรอพาราโฮก่อนนะคะอย่าเพิ่งตีนะ โอเครอพาราโฮติดก่อนนะ
โอ้ติดยัดเลยนะ
โฮติดยัดเลยนะมีอันติ
ติด
โอเคติดแล้วค่ะ
ยัด
เมน้ำขึ้นค่ะเมน้ำขึ้น
โรเทตนะ
มังกรล่วงมังกรล่วงครับ
ยัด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 
เป่าลด damage ให้ไปก่อน
ไม่ rotate ไม่ให้หรอ rotate หรอ
ให้มันล้ม
โอเคโอเค
rotate
ไว้ได้ไหม
rotate แบบเร็ว
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมนะ
ได้
ทุกคน
ทุกคน
จบแล้วจบแล้วโอเควิ่งตามเล่นตามหามังกรเล่นตามหามังกร
ตามหาไปก่อน
สถานการณ์ระวัง
เฮ้ยมันเอาหลัง
แช่นะ
โอเคห่างห่างห่างไว้ห่างไว้รอช่วยเพื่อนห่างไว้รอช่วยเพื่อน
มันล้ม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 
ล้มล้มล้มยัดยัดยัดมัดจินนี่เอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวโอเคไปไว้
ทำทุกอย่าง
เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ให้
โอเคทุกคน
เอาให้แตกเอาให้แตกระวังน้ำแข็งด้วย
หางหางหาง
ปอปอ
รอบนึงเนาะ
ปอ
สวยเออจบสักที
อีแคทคูปองเหลือเลือดหนึ่ง
เฮ้ยจังหวะที่ผมเล่นไม่ได้เลยนะจังหวะแบบเนี้ยจังหวะนรกอย่างเงี้ย
ผมเป่าลด damage ไปให้ก่อนเลยเมื่อกี้ไม่ได้กด Iron Will ใช่ไหม
ทุกคนปิดเตาก่อนนะครับ
คือผมเห็นว่ามันล้ม
ปิดเตาก่อนปิดเตาก่อนปิดเตาก่อน
ทีเนี้ยคือพอมันล้มใช่ไหม
ครับ
ผมก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอมันขึ้นมาค่อยกด
อย่าเพิ่ง
แล้ว
เรียบร้อย
เก็บของก่อนเดี๋ยวหลุด
ไปเก็บของก่อนเดี๋ยวเด้ง
อันนี้เรา
ทุกคนถ่ายรูปก่อนได้ไหมอยากถ่ายรูป
เออถ่ายรูปก่อน
ถ่ายถ่ายก่อนได้ถ่าย
มีมาอีกแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวฉันแคปเองเดี๋ยวฉันถ่ายให้
หันหน้าทางไหนเนี่ย
หันหน้าทางนี้
หันหน้าทางไหนอะทางนี้
โอเคหันนี้ทางนี้โอเค
เจอขยับหน่อยใช่ไหมฉันเห็น
ปีกเธอบัง
มอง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  center หน่อยเจอมอง center โอเค พร้อมนะโอเคต่างคนต่างถ่ายเลยนะโอเคหนึ่งสองสามเย้
เย่
ไป
โอเค
เปิด
เปิดเปิดเปิด
เลย
เราปิดวิดีโอได้เลยไหม
ได้เลยได้เลย
อุ้ย hunter
แหวน